สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาสวนมาถางหญ้าดูหญ้าสวนพี่แดง ไม่มีใครไถให้นะปีนี้สามี สามีเขาไม่ดี ก็เลยไม่มาไถให้ไถไม่ได้ นี่ก็เลยมาทำเอง ถางหญ้าเองนี่ <laughs> แต่เห็นในต้นนี้เยอะ นี่ หญ้าเอ็นยืดเนาะ เป็นหญ้าเอ็นยืดตัวเมีย พี่แดงเห็นมันสวยก็เลยยังไม่ได้ถางออกเนาะว่าจะเก็บก่อน สวยไหมทุกคนเห็นไหม หญ้าเอ็นยืดนะคะ หญ้าเอ็นยืดมันมีหลายพันธุ์นะทุกคน มันจะมีพันธุ์ที่เป็น เขาเรียกอะไรเป็น เป็นขนเออเป็นขน อันนี้ไม่มีขนนะอันนี้ อันนี้หญ้าเอ็นยืดตัวเมีย พี่แดงก็จะมาตัดเอาแค่ยอดมันนะ เพราะว่า มันเยอะ จะเอาไป จะเอาไปต้มจิ้มน้ำพริก จะไปลวกจิ้มน้ำพริกทุกคนกินกับส้มตำก็ได้นะอร่อย อันนี้ภาษา ภาษาอังกฤษเขาเรียก common plantain plant ไอ้ common plant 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 plantain นะภาษาอังกฤษ แล้วก็บอกว่ามีสรรพคุณเยอะนะเนี่ย แต่ก็ไม่ได้ไปศึกษาดูว่ามีสรรพคุณอะไรบ้างนะทุกคน แต่ก็ดู ดูว่าเขาก็เก็บกินกันนะพี่แดงก็เก็บ มาเก็บกับเขา เห็นมันสวยดีมันงามเหมือน เหมือนผักกาดเลยเห็นไหม เยอะมากเลยทุกคน พี่แดงจะมาเก็บพี่แดงจะเก็บก่อนที่พี่แดงจะถอน จะตัดทิ้งนะ เพราะว่าจะถางทิ้ง จะปลูกผักเนาะ ก็เลยจะถางทิ้ง ก็เลยเก็บก่อน เสียดายเห็นมันงาม เห็นมันงามดี เต็มเลยดูดู ดูฝั่งนู้น มีตัวผู้ด้วยนะเดี๋ยวพาไปดู อันนี้เป็นตัวผู้นะ หญ้าเอ็นยืดตัวผู้ มันก็กินได้เขาบอกว่าตัวผู้สรรพคุณเยอะกว่าตัวเมียอีกนะ เห็น เคยดูใน YouTube เนาะเขาเอาไปทำ ยาหม่องอะไรเงี้ยคลายเส้น หญ้าเอ็นยืด พี่แดงก็เก็บ เก็บก่อนจะถางทิ้งนะมันเยอะแยะมันเป็นวัชพืชนะทุกคน ไปตรงไหนก็เจอ แต่อันนี้มันอยู่ในสวนพี่แดงเอง <laughs> เลยต้องเอาออกเนาะจะปลูกผัก จะปลูกผักอันนี้ตัวผู้นะยานยืดตัวผู้ common plantain common plantain ภาษาอังกฤษเนาะไปหาดูแล้วแหละชื่อนี้แหละ <laughs> ชื่อนี้แหละดูทุกคน เห็นไหมเยอะแยะเลย นี่นี่ เพียบ เพียบเลยทุกคน ช่วงนี้ออกเต็มเลย ไอ้นี่เป็นต้นแครอทป่านะ เนี่ย ต้นแครอทป่ากินได้อันนี้กินได้ กลิ่นก็เหมือนแครอทเลยทุกคนดูอันนี้งามงามเนี่ยต้นนี้ ต้นยังงามเลย ถอนทิ้งก็ไม่เสียดายหรอกเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่ มันไม่มันไม่สูญพันธุ์หรอกเนี่ย ไม่มีสูญพันธุ์ มีแต่เพิ่ม มีแต่เพิ่มพันธุ์ นี่ ดูดู เยอะมาก หญ้าเอ็นยืดกินได้นะ นี่ ผัก ผักป่าฝรั่ง ผักป่า ธรรมชาติ เป็นยาด้วยนะนี่มี มีสรรพคุณเป็นยา ยาคลายเส้น <laughs> ยาคลายเส้นมันกินได้นะเนี่ย ทั้งดอกก็กินได้นะเนี่ย ดอกเขาก็กินได้นะทุกคน นี่ เยอะแยะเลย ตัวเมียจะเยอะ ตัวเมียจะเยอะกว่าตัวผู้ตัวผู้ต้องไปอยู่ในทุ่งในทุ่ง ที่เขาเลี้ยงวัวนะทุกคนเยอะมาก อันนี้มันอันนี้ตัวเมียนี่มันอยู่ในสวนพี่แดงเองนะ ยังไงก็ต้องตัดต้องถอนทิ้ง เพราะว่าจะใช้ประโยชน์จากสวนเนาะจะปลูกผักดูใบ งามเกินไปแล้วนี่ นี่ เลือกเอาแต่ยอด โอ้ทุกคนเยอะแยะเลย แค่นี้แหละ อันนี้ผักมันก็กินได้นะเนี่ย อันนี้เป็นผักกาดป่านะเนี่ย กินได้ หักดังปลุกปลุก <laughs> กินได้โอนมากนะเนี่ย นี่ผักกาดป่า เยอะอันนี้ดูพี่แดงถาง โกนถางนะเหมือนป่าดงดิบเลย เก็บผักกาดป่า เก็บในสวนนี่แหละสวนพี่แดง ไม่มีอะไรมาไม่มีอะไรมา ยุ่งเกี่ยวนะเพราะอยู่ในดง <laughs> อยู่ในหุบเขาเห็นไหมเห็นไหม ไม่มีใครมาถึงหรอก ตรงนี้ก็เป็นกรงเลี้ยงไก่เลี้ยงหมาเลี้ยงอะไรแต่ว่า ร้างหมดแล้วไม่มีหมาสักตัวไม่มีไก่สักตัว เพราะว่า เขาไม่เลี้ยงแล้วเนาะ ก็เลยอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยดูดูอยู่คนเดียวมาดูเดไอ้นี่ดูสิผลไม้ อันนี้ผลไม้นี่ เขาเรียกอะไรวะ นี่เขาเรียกอะไร อืมมะยมฝรั่งใช่ <laughs> เขาเรียกมะยมฝรั่งรู้ดิตรงนี้ปีนี้ดกเลย ปลูกมาหลายปีแล้วตรงนี้ อืม เห็นไหม นี่โอ้ย พอได้กินอยู่นะเนี่ย เนี่ยพี่แดงเก็บ เก็บส่วนหนึ่งนะทุกคน เพราะถ้าเก็บหมดมันเยอะมันเยอะเกินไปกินไม่หมด <laughs> กินไม่หมดเนี่ยเอาไปทำแกงส้มก็ได้นะเนี่ยก้านสวยๆเลยทำแกงส้ม อันนี้เป็นตัวผู้เนาะ เนี่ยเป็นหญ้าเอ็นยืดตัวผู้ หญ้าเอ็นยืดตัวเมีย ใบเขาจะ ใบเขาก็จะใหญ่กว่า เขาก็จะก้านยาวกว่าสวยมาก สวยมากแต่มาอยู่ในสวนก็ต้องถอนทิ้งนะทุกคน เพราะว่าเราต้องเอาพื้นที่ปลูกผักนี่ ยันยืดตัวผู้เขาบอกสรรพคุณ ดีกว่าตัวเมียนะอันนี้เป็นผักกาดป่านะทุกคน เป็นผักกาดป่า มันกินได้หมดเลย ผักป่าเนาะ ก็สวยๆเลย สวยๆเลยอันนี้ก็จะเอาไป ไปลวกจิ้มน้ำพริกนะหรือว่ากินสดก็ได้นะกับส้มตำอะไรประมาณนี้เนาะ สวยมาก ต้องไปแกงส้มก็อร่อยนี่ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ ใครที่จะกินผักป่าหรือว่าอะไรก็ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะคะ เพราะว่า ถ้าไหนที่เราไม่แน่ใจก็อย่ากินเนาะ อันไหนที่เราแน่ใจก็กินได้เนาะอันนี้พี่แดงจะกินแต่อันไหนที่พี่แดงแน่ใจเท่านั้นนะคะทุกคน อันไหนที่ก้ำกึ่งก้ำกึ่งก็จะไม่กินเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะชอบก็กดไลค์พี่แดงด้วยนะจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า